89พี่น้องจากร้อยเอ็ดอีกนะมาดูสิว่าใครมีเที่ยวนี้ใครจะเป็นใคร
เอาละใครเป็นใครยังไม่ทราบนะครับว่าเทพพระสุนทรรับผิดชอบด้วยไหมเจ้าแม่ธรรมเนียม89รับผิดชอบดูแล้วว่าคู่ขี้สูสีเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไม่ว่ายังไงเจ้าแม่ธรรมเนียมจะทำให้ไหมน้ำตาแตกน้ำตาแตกเทพพระสุนทรได้หรือเปล่าหรือว่าเทพพระสุนทรจะจำไทยกำไทยแล้วเจ้าแม่ธรรมเนียมไหลออกไหมเจ้าแม่ธรรมเนียมหนีเจ้าแม่ธรรมเนียมหนีเทพพระสุนทรตามมาตีตีตีต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างทนเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมจะกำไทยได้หรือเปล่าเทพพระสุนทรจะเบียดอีกหนีได้หรือไม่
จะหนีไม่หนีไม่สวงแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่มีกระดองนะครับเหลือ 2 ชิ้นนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะปล่อยได้หรือไม่ได้
กระปุกออมสิน4ชิ้นนะครับแล้วก็แมสอีกนิดหน่อยนะครับ พัดเราหมดแล้วนะครับตอนนี้น้องๆพัดหมดแล้วนะครับ
เอาละครับ
แต่ว่าก็แจกได้นะครับ
เราเดินทางมาครึ่งทางแล้ว
ครับครึ่งทางแล้วครับ
แต่เวลานั้นผิดไปประมาณ
ไปครึ่งทางประมาณ 80%
12 นาฬิกากับอีก 45 นาทีแล้ว
น้องๆที่ยังเดินทางเข้ามา
นะครับ เพราะฉะนั้น
รับรางวัลได้นะครับ
พี่น้องชาวเรือเราก็ขอความร่วมมือด้วย ในการแข่งขันในแต่ละคู่ในการแข่งขันในแต่ละเที่ยว
โอ้ มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือถูกคู่คนดูถูกใจคนใกล้คนไกลตอนนี้จดจ้องมองไปที่สองลำเรือกำลังจะจูงกันน้ำมาเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีใครยอมใครเฮโลสารพาพอแม่ให้มาเท่าไรใส่กันมาเต็มหน้าตักเลยทีเดียวเอาละครับน้ำทะลักแตกสารสร้างเต็มกระดองกระเด็นไปทั่วทีมทั่วแดนเลยทีเดียวมาดูสิว่าพระสุนทรหรือว่าเทพพระสุนทรลงน้ำแดงวันนี้เจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับเจ้าแม่ธรรมเนียม89พี่น้องจากร้อยเอ็ดอีกนะมาดูสิว่าใครมีเที่ยวนี้ใครจะเป็นใคร
เอาละใครเป็นใครยังไม่ทราบนะครับว่าเทพพระสุนทรรับผิดชอบด้วยไหมเจ้าแม่ธรรมเนียม89รับผิดชอบดูแล้วว่าคู่ขี้สูสีเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไม่ว่ายังไงเจ้าแม่ธรรมเนียมจะทำให้ไหมน้ำตาแตกน้ำตาแตกเทพพระสุนทรได้หรือเปล่าหรือว่าเทพพระสุนทรจะจำไทยกำไทยแล้วเจ้าแม่ธรรมเนียมไหลออกไหมเจ้าแม่ธรรมเนียมหนีเจ้าแม่ธรรมเนียมหนีเทพพระสุนทรตามมาตีตีตีต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างทนเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมจะกำไทยได้หรือเปล่าเทพพระสุนทรจะเบียดอีกหนีได้หรือไม่
จะหนีไม่หนีไม่สวงแล้วแม่โขไข่ขาวพระกีจากพี่น้องวัดไผ่เมืองนครแม่ธรรมเนียมแม่ธรรมเนียมเริ่มเทียบแล้วเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดีแม่ธรรมเนียมเริ่มเบียดดีว่ายังไงว่ายังพอเทพพระสุนทรเทพพระสุนทรเริ่มเบียดดีเริ่มเบียดดี
ไปใส่แล้ว
สุดท้ายก็
ทั่ว
เข้าเส้นชัย
โอ้ยมันหนีได้
เอาเลยเอ้ยมาแล้ว
แล้ว หน้าหัวกันกับเอาเลย
เอ้ยมาละมาลูกเด็กเล็กแดงวิ่งบนเราต่างร้องตะโกนมาเข้าแข่งขันกันมา เอาแล้วเอาแล้ว
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่ที่จังเลยกันเอ้าเชิญครับเชิญครับตอนนี้ก็มีนะครับของแจกนะครับจากบูธอบสนะครับ
เอาแล้วครับ
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ต้องมาดูผลจากคณะกรรมการเส้นชัยนะครับ ที่พระสุนทรกับเจ้าแม่ธรรมเนียม89
เดี๋ยวนี้ไอใช่ไหมครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือในสายบี ระหว่างเทพพระสุนทรกับเจ้าแม่ธรรมเนียม89มาดูผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพพระสุนทรเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาละครับ มาดูเที่ยวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาซะแล้วเทพ